ตอนที่หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดสิงโตอ้าปากกว้าง ติงจวินเจียเดินเข้าไปได้ไม่นานก็ออกมาเรียกเจียงเสี่ยวไปเข้าไป สวัสดีครับรองนายกจาง หลังจากที่เดินเข้าประตูมาแล้วเจียงเสี่ยวไปก็ได้ทักทายเขาอย่างสุภาพ คุณเจียงมาแล้วหรือนั่งก่อนสิ รองนายกเทศมนตรีจางชี้ไปที่เก้าอี้ตัวหนึ่งและพูดด้วยรอยยิ้ม เจียงเสี่ยวไปขอบคุณเขาก่อนที่จะนั่งลงและมองไปรอบๆเพื่อสำรวจสำนักงาน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสาม ไม่เหมือนกับยุคสมัยต่อมา ห้องทำงานของผู้นำระดับเมืองล้วนตกแต่งอย่างเรียบง่ายไม่มีโซฟาหรือโต๊ะกาแฟนอกจากโต๊ะทำงานของผู้นำแล้วในห้องมีแค่ชั้นเก็บเอกสารและเก้าอี้สองตัวสำหรับรับรองแขกเท่านั้น ซึ่งผู้นำบางคนอาจวางไม้แขวนไว้หลังโต๊ะเพื่อแขวนเสื้อโค้ทหรือหมวก หลังจากที่ทั้งสองคนนั่งลงติงจวินเจียก็ได้เดินเข้ามาเสิร์ฟชาให้และจากไป ได้ยินมาจากประธานผู้ว่าแก้วกระดาษใช้แล้วทิ้งสำหรับชงชานี้เป็นความคิดของคุณเจียงด้วย รองนายกเทศมนตรีจางชี้ไปที่แก้วชาร้อนที่ทำมาจากกระดาษและพูดด้วยรอยยิ้ม เจียงเสี่ยวไปตกตะลึงไปเล็กน้อยเขารู้อยู่แล้วว่าท่านรองนายกเทศมนตรีจางมีเรื่องที่จะพูดคุยกับเขาแต่เขาไม่ได้คาดหวังว่าจะเป็นเริ่มบทสนทนาด้วยเรื่องนี้ เขายิ้มเจือนดูเหมือนว่ารองนายกเทศมนตรีจางจะแอบสืบประวัติของเขามาแล้ว ผมก็แค่คนฉลาดเรื่องไม่เป็นเรื่องทำให้ท่านรองนายกขบขันแล้ว เจียงเสี่ยวไปยิ้มเขาตั้งใจว่าจะตอบแบบพอเป็นพิธี เฮ้อเฮ้อ รองนายกเทศมนตรีจางหัวเราะและกล่าวว่าการทำสิ่งที่น่าทึ่งได้หนึ่งครั้งอาจเป็นเพราะโชคช่วยหากทำสิ่งน่าทึ่งได้สองครั้งนั่นเรียกว่าฉลาดแต่หากสามารถทำเรื่องน่าทึ่งได้ซ้ำแล้วซ้ำเล่านั่นไม่แสดงถึงความสามารถหรอกหรือ ในขณะที่เขาพูดอยู่นั้นเขาก็มองไปที่เจียงเสี่ยวไปแล้วพูดต่อว่าทั้งผัดมันฝรั่งชามและถ้วยกระดาษแบบใช้แล้วทิ้งเมนูกุ้งอบน้ำมันคนฉลาดเรื่องไม่เป็นเรื่องจะทำสิ่งเหล่านี้ได้อย่างไร เมื่อเจียงเสี่ยวไปได้ยินแบบนั้นก็มีความเขินอายขึ้นมาเล็กน้อย นายกเทศมนตรีจางโบกมือปัดและพูดว่าเอาละละคุณไม่ต้องอายหรอกถ้าคุณต้องการอะไรสามารถพูดมาได้เลย หลังจากผ่านพ้นช่วงสถาปนาประเทศมา เมื่อประเทศจีนเข้าสู่ช่วงปฏิรูปเศรษฐกิจภายใต้แนวคิดปฏิรูปและเปิดกว้างเหล่าผู้นำตระหนักดีว่าเกียรติยศหรือคำสั่งเพียงอย่างเดียวไม่สามารถระดมความกระตือรือร้นของผู้คนได้ทั้งหมด ถ้าอยากให้ม้าวิ่งก็ต้องให้หญ้าม้า หลังจากที่นายกเทศมนตรีจางชี้ให้เห็นถึงความสามารถของเจียงเสี่ยวไปเขาก็เข้าประเด็นในทันที เมื่อพูดถึงเรื่องนี้เจียงเสี่ยวไปไม่มีท่าทีอ้ำอึ้งอีกต่อไปเขาพูดออกมาตามตรงว่าการพัฒนาของทุกสิ่งนั้นล้วนมีกฎเกณฑ์มีระยะเริ่มต้นระยะพัฒนาระยะพัฒนาไปจุดสูงสุดและระยะเสื่อมถอยตอนนี้กุ้งเครฟิชยังอยู่ในระยะเริ่มต้นเหมือนการเพาะกล้าต้นอ่อนหากคุณต้องการพัฒนาก็ต้องเริ่มจากการสำรวจ รองนายกเทศมนตรีจางพยักหน้าเห็นด้วยแล้วบอกให้เจียงเสี่ยวไปพูดต่อ ที่ผมสามารถคิดค้นเมนูกุ้งเครฟิชได้มีรสชาติอร่อยขนาดนี้นั่นเป็นเพราะผมศึกษาและสำรวจมานานถึงสองปี อะแฮม ในช่วงสองปีที่ผ่านมานี้คนอื่นอาจเห็นว่าผมเอาแต่กินดื่มและเล่นไพ่ไปวันๆแต่ในความเป็นจริงนั่นคือสิ่งที่ผมแสดงออกไปภายนอกเท่านั้น ผมใช้เวลาตลอดช่วงสองปีแอบคิดค้นและค้นคว้าหาบางสิ่งบางอย่างอยู่ตลอด เช่นจะทำอย่างไรให้อาหารอร่อยจะคิดค้นสิ่งใหม่ๆอะไรได้บ้างเป็นต้น เจียงเสี่ยวไปรู้ดีว่ารองนายกเทศมนตรีจางเคยตรวจสอบประวัติเขามาบ้างแล้วเขาจึงพูดจาแถด้วยท่าทีจริงจังบอกเหตุผลว่าทำไมในอดีตอันดำมืดที่ผ่านมาของเขาถึงเป็นแบบนั้น มุมปากของนายกจางกระตุกถี่ขึ้นแต่เขาก็ไม่ได้พูดอะไรออกมา เจียงเสี่ยวไปยังคงคุยโวโอ้อวดอย่างไม่รู้สึกกระดากอายและหลังจากที่ผมใช้เวลาสองปีตกผลึกสิ่งที่ผมศึกษาและคิดค้น ในที่สุดผมก็ได้ผลลัพธ์เล็กๆเพียงแต่คาดไม่ถึงเลยว่าจะไปเข้าตาท่านรองนายกได้ เข้าประเด็นเลย ในที่สุดรองนายกเทศมนตรีจางก็ทนไม่ได้เลยขัดจังหวะเจียงเสี่ยวไป ขืนปล่อยให้เขาพูดแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆเขาก็คงยังไม่เข้าประเด็นสักที เมื่อได้ยินแบบนั้นเจียงเสี่ยวไปก็ได้ปรับท่านั่งของเขาและพูดออกมาช้าๆว่าธุรกิจร้านกุ้งอบน้ำมันของผมกำลังเฟื่องฟูและคาดว่าจะมีคนเลียนแบบในไม่ช้านี้แต่พวกเขาไม่รู้วิธีการปรุงกุ้งอ้ำน้ำมันให้อร่อยเพราะฉะนั้นมันไม่มีทางอร่อยเท่ากับที่ผมทำแน่นอน เรื่องนี้เขามั่นใจมาก ในชาติที่แล้ววิธีการกินกุ้งเพิ่งถูกคิดค้นมาเมื่อสิบปีให้หลังและคนที่คิดค้นมันขึ้นมาก็ไม่ได้อยู่ในชิงโจว เขายิ้มและพูดต่อดังนั้นหากต้องการพัฒนาอุตสาหกรรมกุ้งเครฟิชก็ต้องทำให้สูตรกุ้งอบน้ำมันเป็นแบบสาธารณะเพื่อให้คนสามารถเปิดร้านได้มากขึ้นและผู้คนจะได้ลิ้มลองเมนูนี้อย่างทั่วถึง และนี่คือเหตุผลที่ท่านรองนายกมาหาผมใช่ไหม เมื่อได้ยินแบบนั้นรองนายกเทศมนตรีจางก็พยักหน้า ในที่สุดก็เข้าประเด็นเสียที คุณคิดเห็นว่าอย่างไรล่ะรองนายกเทศมนตรีจางถามออกมาอย่างเคร่งขรึม ไม่มีปัญหาอยู่แล้ว เจียงเสี่ยวไปตอบตกลงอย่างง่ายดายด้วยน้ำเสียงที่หนักแน่นโดยไม่ลังเลใด ฮ่าฮ่า รองนายกเทศมนตรีจางรู้สึกทึ่งเล็กน้อยเห็นได้ชัดว่าเขาประหลาดใจที่เจียงเสี่ยวไปยอมตกลงอย่างง่ายดายขนาดนี้ แต่ก่อนที่เขาจะทันได้มีความสุขเขาก็ได้ยินเจียงเสี่ยวไปพูดอีกครั้ง แต่ผมมีคำขอสองอย่าง รองนายกเทศมนตรีจางพยักหน้านี่สิถึงจะเหมือนเจียงเสี่ยวไปที่เขารู้มาหากไม่มีผลประโยชน์ร่วมเขาก็คงไม่ให้ความร่วมมือด้วยอย่างแน่นอนว่ามา อย่างแรกจัดสรรที่ดินให้ผมหนึ่งร้อยหมู่เพื่อใช้เป็นพื้นที่อุตสาหกรรม อย่างที่สองให้โควต้าซื้อรถสามคันกับผม เจียงเสี่ยวไปกล่าวออกมาเสียงดัง เงื่อนไขทั้งสองข้อที่เขาเสนอมานี้ได้ผ่านการพิจารณาอย่างรอบคอบมาแล้วในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมา เขาจำได้ว่าในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด คือจุดเริ่มต้นของระบบความรับผิดชอบในสัญญาครัวเรือนทำให้เกิดการปฏิรูปที่ดินระหว่างปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด ไปจนถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า รัฐบาลสามารถจัดหาที่ดินเพื่ออุตสาหกรรมให้แก่นายทุนด้วยต้นทุนต่ำหรืออาจไม่ต้องจ่ายต้นทุนเลย และเนื่องจากความต้องการที่ดินอุตสาหกรรมและจำนวนฐานอุตสาหกรรมมีน้อยมากในเวลานี้นโยบายนี้จึงไม่ได้สร้างแรงกดดันต่อการจัดหาที่ดินต่อให้ใช้ที่ดินอุตสาหกรรมอย่างไร้ประสิทธิภาพก็ไม่เป็นที่ครหาของสังคม จนกระทั่งปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก ประเทศได้ประกาศใช้กฎหมายว่าด้วยการบริหารที่ดินซึ่งบัญญัติไว้อย่างชัดเจนว่าใช้ที่ดินของรัฐต้องจ่ายค่าธรรมเนียมการใช้ที่ดิน ตั้งแต่นั้นมานับตั้งแต่ที่ประกาศใช้กฎหมายว่าด้วยการบริหารที่ดินอย่างเป็นทางการและเมื่อเวลาผ่านพ้นไปนานเข้าที่ดินของรัฐจึงมีราคาแพงขึ้นทุกที รองนายกเทศมนตรีจางตกใจมากเจียงเสี่ยวไปคนนี้ช่างเหมือนสิงโตอ้าปากกว้างจริง ฮ่าฮ่า อย่างไรก็ตามเขาไม่ได้แสดงความคิดเห็นออกมาในทันทีแต่ถามเสียงขรึมแล้วคุณจะเอาที่ดินอุตสาหกรรมจำนวนมากไปทำอะไร เจียงเสี่ยวไปตอบไปตามตรงว่าท่านรองนายกจางคุณอยากจะพัฒนาอุตสาหกรรมกุ้งเครฟิชไม่ใช่หรือ ผมจะเอาที่ดินไปสร้างโรงงาน โรงงานที่จะใช้เป็นที่ผลิตเครื่องปรุงรสกุ้งอบน้ำมันสำเร็จรูปโดยเฉพาะ และเมื่อเครื่องปรุงรสกุ้งอบน้ำมันสำเร็จรูปออกวางขายในตลาดแล้วไม่ว่าจะเป็นพ่อครัวจากที่ใดล้วนสามารถใช้เครื่องปรุงสำเร็จรูปนี้ทำตามขั้นตอนแค่นี้พวกเขาก็จะได้กินกุ้งอบน้ำมันที่เหมือนกินที่ร้านผมแล้ว อย่างนั้นหรือ รองนายกเทศมนตรีจางเลิกคิ้วเล็กน้อยและจ้องมองไปที่เจียงเสี่ยวไปด้วยดวงตาที่เปล่งประกายอยู่นาน เขาเข้าใจในเจตนาของเจียงเสี่ยวไปดี ต้องบอกว่าเด็กคนนี้เก่งมากจริง ฮ่าฮ่า เพราะตามแผนความคิดของเขาไม่ว่าใครก็ตามที่เปิดร้านขายกุ้งอบน้ำมันเขาก็จะพลอยได้ผลประโยชน์ไปด้วยเช่นกัน นี่คือตลาดระยะยาวและไม่มีทางสิ้นสุดไปได้ง่าย ฮ่าฮ่า หลังจากที่ครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งรองนายกเทศมนตรีจางคิดว่าถึงอย่างไรโรงงานของเจียงเสี่ยวไปก็จะสร้างขึ้นในเมืองชิงโจวยิ่งตลาดของเขามีขนาดใหญ่มากเท่าไหร่ในอนาคตเมืองชิงโจวก็จะได้รับภาษีมากขึ้นและเมื่อมีการจ้างงานมากขึ้นเท่าใดก็ยิ่งขับเคลื่อนเศรษฐกิจได้มากขึ้นเท่านั้น ทำให้เขาหาเหตุผลมาคัดค้านไม่ได้จริง ฮ่าฮ่า ไม่มีเงื่อนไขอื่นอีกหรือ รองนายกเทศมนตรีจางถามออกมาอีกครั้ง มีครับ เจียงเสี่ยวไปกล่าวอย่างตรงไปตรงมา รองนายกเทศมนตรีจางเงยหน้าขึ้นรู้สึกเหมือนว่ากำลังขุดหลุมฝังตัวเองเข้าแล้วแทนที่จะตอบตกลงเขาไปให้จบจบเรื่องทำไมต้องถามคำถามเขามากมายขนาดนั้น ใครจะไปรู้ว่าเจ้าเด็กคนนี้จะมาไม้ไหนอีก แต่เขาพูดออกไปแล้วจะมากลับคำทีหลังก็ไม่ดีดังนั้นเขาจึงกัดฟันพูดขึ้นว่าว่ามา